เราก็ไม่ค่อยรู้
อันนี้คืออะไร
Happy Water ครับ ครับ เขาเขาเขาใช้รถขนมาแล้วก็ก็มาจอดทิ้งไว้เป็นวิธีการนะครับวิธีการ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยายให้
ยาเสพติดพอดีเลยนะครับว่าท่านท่านท่าน เน้นย้ำเรื่องนี้มาครับว่าเป็นปัญหาหลักแล้วก็ให้ปราบปรามอย่างอย่างเด็ดขาด
วัน วันนี้ได้ผู้ต้องหากี่คนท่านได้คุยบ้างยังครับว่า
สี่ คือ
เครือข่ายเขามีเท่าไหร่
คือคือในรายละเอียดเนี่ยขอเก็บไว้ก่อนแต่ได้ผู้ต้องหาหมดสี่คนนะครับครับ
สี่คน
ทำไมเที่ยวนี้นครปฐมถึงได้เยอะขนาดนี้ เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
คือคือพี่เชื่อว่าจริงๆอ่ะมันมันเป็นแหล่งกระจายสินค้าที่เป็นย่อยแต่พอดีมันมารวมเซฟเนื่องจากกลัวว่าว่าจุดที่นู้นจะเบิร์นก็เลยเอาเอามารวมไว้ที่นี่มาเลยได้เยอะครับ
อันนี้เป็นผลงานใหญ่เพื่อต้อนรับผบตรคนใหม่ใช่ไหมคะพี่
โอ้ ไม่ใช่ ยังไม่ยังไม่ใช่นะครับเป็นนโยบายเราตามกันมาสองปีแล้ว
คือคือเขาตามตามตามมาสองปีแล้ว
อืม
ครับในจังหวะพอดี จริงๆงานยาเสพติดตอนนี้ของท่านรองชินภัทรเนี่ยดูแลพอดีวันนี้ท่านติดธุระพี่ก็เลยโทรนำเรียนท่านก็เลยบอกให้พี่มาจังหวะพอดีนะครับ เม็ดหนึ่งเดี๋ยวนี้สิบสิบบาทสิบบาทเนี่ยนี่ที่ขายเนี่ยสิบบาท ผมบอกว่า นโยบายในการสกัดกั้นแนวแนวชายแดนนะครับถ้าทางด้านทางด้านไล่ตั้งแต่แม่สอดไปเนี่ย จนถึง แม่อายเนี่ยการวางจุดของของกองกำลังในพื้นที่ค่อนข้างจะแน่น แต่ทำไมเราเห็นว่ายาเสพติดนี่มันเยอะเพราะว่าในฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันมีคนชนกลุ่มซึ่งยังมีการสู้รบอยู่งั้นเขาต้องการเงินที่จะไปซื้ออาวุธมันเลยผลิตแล้วเมื่อก่อนนะเราเห็นมันก็คือแท่นแบบโยกมือเดี๋ยวนี้มันใช้ไฮดรอลิกใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงั้นต่อนาทีเนี่ยมันผลิตได้เยอะงั้นจะเห็นว่ายาเสพติดแต่ละล็อตที่เข้ามามันค่อนข้างจะเยอะแต่เส้นทางการการนำเข้าจากภาคเหนือเมื่อเราเมื่อเราบล็อก ได้แน่นมันก็จะไหลไปภาคอีสานเข้าเข้าจากเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำเข้าไปเวียงแก่นไปออกทางหนองคายเข้าทางนครพนมเส้นทางการยาเสพติดมันเข้ามาทางภาคอีสานค่อนข้างจะเยอะเราสังเกตว่า ตอนนี้ สู้เลยใช้อาวุธยิงรถทางหลวงเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเห็นไหมนี่การงานการการจะทำงานเรื่องยาเสพติดไล่จับเนี่ยมันจะมีสเกลมีมี ชุดคุ้มกันนี้เราก็ต้อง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  ต้องป้องกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วเส้นทางเราต้องมาทั้งสกรีนกันใหม่ซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลท่านนายกก็จี้มาวันนี้ว่าขอเรื่องยาเสพติดแล้วก็การดูแลนักท่องเที่ยวพอดีที่ ที่บอกที่ชุดทำงานบอกว่าตั้งแต่จับมาที่ชุดที่นี่ถือว่าเยอะนะครับ มียาบ้าเนี่ยประมาณสิบห้าล้านเม็ดนะครับมีพวก Happy Water มีไฟไฟมีเฮโรอีนเฮโรอีนสี่ร้อยสี่สิบสามแท่งนี่ถือว่าเราได้เยอะเพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เจอเฮโรอีนในบ้านในสี่ร้อยแล้วก็ไออีกสี่ร้อยกว่ากิโลรวมมูลค่าที่เราคำนวณคร่าวๆเอาเฮโรอีนราคาในบ้านเรารวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบสามร้อยล้านนะครับ อันนี้ก็ตามกันมาถึงสองปี
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นรายใหญ่นะครับที่เราตามมาสองปีแล้วกลุ่มนี้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งเขาตามมาเนี่ยก็คือปกติเนี่ยเขาจะส่งในประเทศไทย นะครับส่งในประเทศไทยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าพอพอเรามารวมข้อมูลบูรณาการกับทางนครปฐมเนี่ยก็ทราบว่ายาเนี่ยมาจากมาจากเพื่อนบ้านทางตอนเหนืออยู่แล้วนะครับแล้วก็นครปฐมเนี่ยก็มีการจับอาวุธปืน นะครับจับอาวุธปืนเจ้าผู้ต้องหาสี่รายที่เราจับมาเนี่ยเดิมทีก็ขายส่ง นะครับหลักล้านแต่ว่าพอส่วนหนึ่งโดนจับอาวุธปืนก็แมทข้อมูลกับทางท่านรองผู้บัญชาการก็ได้ว่าข้อมูลตัวตัวที่จับปืนเนี่ยเป็นรายใหญ่ นะแล้วก็พอเขาถูกจับปืนปุ๊บเนี่ยเขาก็ขนยามารวมกันไว้ที่นี่ อ่าซึ่งซึ่งแก๊งสี่คนเนี่ยเราตามมาอยู่แล้วแต่ทางนครปฐมเนี่ยเขากำลังแกะแกะภาพถ่ายอยู่ ของหนึ่งเก้าหนึ่งก็ก็ก็มาเข้าที่นี่ก็มาชนข้อมูลกันได้พอดีก็ประจวบเหมาะกับที่จะไปชนกับของปชปส ซึ่งผู้ต้องหาที่นครปฐมจับเมื่อวานเนี่ย ก็เป็นที่ปชปสออกหมายสมคบไว้สองหมาย สองหมายนะครับก็ก็เลยเลยรวมบูรณาการกำลังก็ เหมือนที่ท่านรองผบบอกครับตอนนี้เราต้องมามาแชร์ข้อมูลกันเพื่อให้ให้ให้มันไปได้ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะรับไปดูเรื่องเส้นทางการเงินแล้วก็ดูเรื่องการขยายผลในเครือข่ายในในในละแวกรอบ
วัน วันนี้ได้
ฝ่ายสืบสวนดำเนินการ ปรับกับเรื่องเรื่องเรื่องของยาเสพติดนะครับให้ให้หาเป้าก็มีการเฝ้า จุดมานี่เฝ้ามาเคสนี้ประมาณสองปีสองปีนะครับเราพยายามหา safe ของเขา พอดีมันมีการเปลี่ยน safe เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน safe จากที่หนึ่งมาไว้ที่นี่ก็เลย เราพยายามหามันมานานแล้วก็ การทำงานกับของของภาค มีการจับผู้ต้องหารายหนึ่งเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับแล้วก็มีการซิงค์ข้อมูลร่วมกันระหว่างปชปส แล้วก็ของหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ทางภาคเนี่ยมาซิงค์มันก็เลยมีเห็นความเชื่อมโยงมันมันมาพันกับจุดตรงนี้พอดีที่มีการ เขาก็คิดว่าถูกจับปืนแล้วมันจะได้โทรศัพท์มือถือจะเบิร์นด้วยก็เลยมีการเปลี่ยน safe ของเขามาที่นี่ในฐานะที่ที่เรียกว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับสั่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ